นี้ด้วย แล้วก็จะมีฮอร์โมนด้วยนะฮะ ก็จะมีฮอร์โมน
ครับ
อ่ะมาเลยมา
วันนี้มาดู
มาดูมาดูตรงนี้นะครับ
ตามมา
การสาธิตการปลูกทุเรียนนะคะ
อืม ค่ะ
โดยผู้คักแน่
จากร้อยตรีจรูนดอกบัว อืม
มีอยู่ที่ที่อยู่ห้าไร่อยู่แต่ว่า
แถวไหนห้าไร่แถวไหนคะ
ก็ ที่ถือมาไปดูไงครับ
เอาตรงนั้นน่ะเหรออ๋อห้าไร่
เดี๋ยวค่อยไปปรับปรุง
ตรงนั้นเรียกอะไรแถวนั้นเรียกอะไรนะ
บ้านหวายยาว
บ้านวา
หวาย
หวายเอาตรงบ้านหวาย
ที่ไหนไปทางไหนยะหวายยาว
ตรงข้ามกับศูนย์บ่อนไหม
สว่างวีระวงศ์เลย
สว่างวีระวงศ์
เลยเลยสว่างไปหน่อยไหม
บ้านหวายยาว
ยังไม่ถึงครับ
ยังไม่ถึงเนอะเอาเอาก่อนถึงสว่าง
ตรงกันข้ามกับไปศูนย์บ่อนไหม
อืม อืมเออตรงบอลมา
ศูนย์บ่มาโอ้โห
เออ
ขี่รถผ่านแต่ไม่เคยได้ยิน <laughs> บ้านหวายยาว
อืม
มันอยู่ลึกเข้าไปในประมาณ
อ๋อมันเข้าไปข้างใน
ครับ
ถนนดำอีก
โลครึ่ง
ไปทางโนนพึ่งหรือเปล่าโนนอะไรนะ
เอาที่เขามาถ่ายคลิปอยู่ตรงไหน
ขั้นตอนนะครับ
ลำโดมพึ่ง
เอาขั้นตอนเอาเลย
ตรงนู้นบ้านนู้นค่ะและ
ขั้นตอนคือเราเรา
บ้านนู้น
เรามีแบบ แบบการปลูกในสองลักษณะ
อืม
ลักษณะที่เป็นลาดตาม ตามเขานะครับ ลักษณะมันลาด
ลาดลง
ลาด แล้วก็เราขุดหลุมลาย
อืม
ครับขุดหลุม ขุดหลุมก็ประมาณแล้วแต่เราจะขยัน
อืม
รัศมีเมตรก็ได้ หรือแปดสิบก็ได้นะ การขุดหลุมนั่น เพื่ออะไรเพื่อเก็บความชื้นเพราะว่ามันเป็นที่ลาดใช่ไหมครับ
อืมอืม
มันจะได้เก็บความชื้นได้ แต่ลักษณะอย่างนี้มันเป็นที่ราบ
อืม
ไล่มันไปไง
ใต้ดินน่ะมันมีน้ำใต้ดินเยอะ เราก็ต้องยกขึ้นมา ยกขึ้นมาระดับหนึ่งพองามนะครับ ก็ไม่ต้องสูงมาก นะครับพอพอสมมุติว่าเราปลูกแล้วให้ slope เป็นหลังเต่า คือเวลาเวลาฝนมาอะไรมาก็ให้เรื่องความชื้นนี่ไม่ไม่กระทบกับราก
เอ้าไปไหนมา
ครับ ครับ คือการปลูกก็เรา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 เตรียม
ใส่ปุ๋ยข้างล่างไหมครับ
เตรียมหลุม นะครับ
ใส่ปุ๋ยใส่อะไรข้างล่างไหม
ก็ใส่ระดับนี้แหละครับ เพราะว่า เพราะว่าการกินอาหารเขาเขาจะขึ้นมาข้างบน รากฝอยนะครับ ส่วนการการกินอาหารหาอาหารเนี่ยมันจะเขาจะกินอยู่ข้างบน ตาม รอบ
ตัวนี้คือ
โดโลไมต์
ได้เลยไหม
ครับโดโลไมต์ตัวนี้มันเป็นเป็นแร่เป็นโดโลไมต์ คือตัวเนี่ยคือพวกเชื้อราพวกหนอนพวกอะไรเนี่ย
ครับ
เขาเขาป้องกันได้เขาแก้ได้
อ๋อ
คือถ้าเราใส่ตัวนี้ลงไปรองพื้นเนี่ยมันจะเขาจะไม่มาเขาจะไม่มามายุ่งกับเรา
ครับ
แล้วก็มันพิเศษสุดคือมันเป็นวิตามินของพืช
อืม
ครับตัวเนี่ยมันเป็นพิเศษคือว่าถ้าเราปลูกแล้วภายในหกเดือนเนี่ยเราไม่ต้องใส่อะไรอีก
อืม
คือไม่ต้องเอาปุ๋ยอย่างอะไรมาใส่เราก็ดูอาการของมันจนหลังจากหกเดือนแล้วค่อยมาเสริมอีก เสริมโดยการที่เรามาปรุงเอาใส่ดินแล้วก็มากบรอยต่อ
ครับ
กบออกขยายขยายออกไปอีกครับให้มันกว้างออกไปนะครับ
อืม
การก่อนจะลงหลุมก็ดูดูลักษณะต้น ลักษณะต้นให้หน้าใบ หน้าใบนี่ไปทางแสงอาทิตย์แสงอาทิตย์ขึ้น
ทิศตะวันออกพูดง่าย
นี่นี่นี่ตายตัวเลย
ครับ
เป็นตายตัวห้ามเอียงห้ามบิด ถ้าบิดเมื่อไหร่แล้วก็ไอตัวนี่มัน
อืม
การรับแสงมารับอยู่หน้าใบ ใบก็จะหมุน บิดบิดลำต้นนี่มารับแสง
อืม
มันก็จะให้ลำต้นนี่ป่วย ก็ปีที่สองมันจะตาย
อืม
ที่ที่เราตายว่าสองปีสามปีก็เพราะไอ้สาเหตุนี้หนึ่งข้อ
อ๋อ
คือทิศทางการรับ การรับอาหารเขาเนี่ยเขาเขา เขาถ้ารับไม่ถูกต้องเขาไม่สะดวกการกิน คือตามหลักการเขาก็ขึ้นมาปุ๊บเขาก็รับแสงเลย เม็ดลำต้นก็ไม่มีผลกระทบ นะครับ นี่คือคือข้อสำคัญ เราจะให้อาหารดีขนาดไหน ถ้าเราไม่ถ้าผิดข้อเนี่ยตายหมด
อืม
จนกระถึงไปปีที่ห้าที่สี่ที่ห้าก็ตาย
อืม
ได้รับผลประโยชน์เลยนะออกมาปีที่สองนี่ก็ยังตายเลย
อืม
นั่นแหละคือคือจุดนี้จุดหนึ่งจุดสำคัญนะครับ เกษตรกรส่วนใหญ่มองมองตัวนี้ไม่ออก ใช่ไหมครับเอาตรงไหนก็ลงเลยนะครับ
ครับ
ครับอ้าว ก่อนปลูกแล้วก็ ครับ
ตัดก้น
หมวดโสพลตัดต้นนะครับ
อ๋อ
อืม
ครับคือตัด ตัดเพราะอะไรเพราะเราจะเอาถุงก้นมันออก
อืม
ออกแล้วเวลาเรามาตั้ง ตั้งแล้วเราเราก็ดินกบ กบแล้วก็ถอดถุงออกเพื่ออะไร
อืม
เพื่อไม่ให้เบ้าแตกครับตัวสำคัญคือตัวนี้แหละ ถ้าเราเอาออกเลยก็ออกได้แต่ว่าถ้าเบ้าแตกมันก็จะเสียเวลาเรามันต้องไปพักใหม่ครับ
ครับ
จะปลูกเลยไม่ได้นะถ้าเบ้าแตกนี่คือพักพักเลย
อืม
นะครับนี่เห็นรากมันไหมออกแล้วครับ
ครับ
นี่ลักษณะรากนี่ที่นี่อายุประมาณแปดเดือนเก้าเดือน คือ
อืม
ที่ที่เหมาะที่สุดกับการปลูกคืออายุขนาดนี้
เก้าเดือน
เก้าเดือนปีก่อนเนี่ยเกือบปีนะครับคือรากมันออกมาแล้ว
อ๋อ
อ่าคือเรา เราปลูกปั๊บรากมันก็จะเดินต่อเลย ถ้ามันแก่กว่านี้รากมันจะงองอเราต้องมาตัดราก ตัดรากตรงงอนะครับให้รากตรง
แล้ว
แต่ต้อง
เหมาะที่จะปลูกนี่ ฤดูฤดูไหน
ฤดูนี่มันมันได้
ไม่เกี่ยว
ขอแต่ว่าให้การการปฏิบัติของเรา
มีน้ำ อ๋อ
ครับสมมุติว่าเราพร้อมเรามีแหล่งน้ำเรามีสถานที่เรามีพันธุ์เนี่ยเราปลูกได้แต่ว่าการรักษาการให้น้ำมันมีกติกาอยู่ครับ
ครับ
นั่นแหละคือว่าเหมาะไหมเหมาะทุกฤดูแหละมันขึ้นอยู่กับการเอาใจใส่ของเรา คือเราเราทำตามที่ว่า เราจะทำเอาแบบวิธีที่มันรอดนะครับ
อืม
นะไม่ใช่ปลูกให้สวยงาม ปลูกเอาให้มันรอดยังไงเราจะมันรอดนะครับคือสวยงามแล้วก็ตายนี่มันก็ไม่มีผลใช่ไหมครับเสียเวลาเรา
อืม
นี่ดีที่สุดคือกำลังสร้างราก ยังไม่งอ นี่คือปลูกเลยเลยครับนี่
บางคนเขาจะเอาไปเอาเอาเอาไปเลี้ยงก่อนอย่างเนี้ยไม่ควรใช่ไหมควรปลูกแล้วใช่ไหมคะเนี่ยเอาแบบเนี้ยไปเลี้ยงไว้ที่บ้านก่อนก่อนจะลงมือปลูกอะค่ะ
ครับเลี้ยงเลี้ยงครับสิบห้าวันครับ
อ๋อสิบห้าวัน
คือหมายถึงสิกมาศหมายถึงว่าบางคนแบบว่าเลี้ยงให้มันโตๆก่อนค่อย
ครับแต่แต่
เออ
ลงอย่างเงี้ยไม่เหมาะไม่ถูกใช่ไหมครับ
คือรากมันงอครับ
ถ้ามันจะงอ
ครับคือโตแล้วรากนี่ถ้าเกินถ้าเกินปีหกเดือนไม่งอแน่นอน
อ๋อปีหกเดือน
อืมมันยาวแล้วเนอะเพราะว่ามันอยู่ในเบ้ามันอยู่ในถุง
ครับยาวก็งอตามถุง ตามถุงงอตรงไหนเราตัดตรงนั้น
อืม
อืม
ตัดปุ๊บมันก็เริ่มสร้างก็จะสร้างได้
มันช้า
ครับถ้าเราดูแลไม่ดีเชื้อราเข้าตาย ครับ ที่ว่าต้นละพันตายก็อย่างนี้แหละครับ
อืม
มันเป็นกัน
อือฮะ
คือเหมาะที่สุดคืออายุขนาดนี้ปลูกรากเขาจะได้เดินทำงานต่อเลย
อืม อืม
นี่คือเนี่ยดีที่สุดครับ เอาที่ตัดรากเอาขนาดนี้แข่งกันสามปีตัวอันไหนจะโตกัน ข้อแตกต่างนะครับ
อืม
อืม
อ่าเชิญค่ะ
ครับข้อแตกต่างคือถ้าไอตัวโตเป็นเม็ด
ปลูกทุเรียน
ตัดรากแต่ไอตัวนี้หกสิบเซนเจ็ดสิบเซนไม่ตัดรากปลูกเลย
ครับครับครับ มาฟังใกล้
อืม
การเจริญงอกงามมันเนี่ยจะเร็วกว่าไอตัวตัดราก เพราะเพราะเขาไม่มีผลกระทบอะไรเลย
ครับ
พอเขาเขาจากทารกนี่เขาก็หนุ่มมาปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดเลยนะครับ
อืม
ไอ้นั้นกำลังหนุ่มไปตัดโคนเขาตัดขาเขา
อืม
อืม
ก็จะออกใหม่ก็จะอะไรตั้งลำได้ก็หลายเดือนครับ เผลอๆติดเชื้อตายเชื้อราเข้าครับ คือไอ้เรานี่ขนาดนี้เหมาะที่สุดครับ อย่าไปคิดว่ามันน้อยครับ
อืม
นี่กำลังดีนะครับเนี่ยครับ แล้วก็ลงเลยครับหันทิศทางไปทางทิศตะวันออก
อืม
เนี่ยครับเราลูดขึ้นมา ลูดขึ้นมาสมมุติว่ามันมีหลายใบก็เอาตัวนี้เป็นเป็นพระเอกไอ้ตัวใหญ่กว่าเขาเนี่ยเราลูดขึ้นมาให้มันรับนี่รับคือแสงอยู่ทางนี้ แสงมาทางนี้เราก็เอาทางนี้ไว้นะครับ แล้วก็หลัง
ๆอันนี้ตั้งทิศตะวันออก
ถ้าสมมุติว่าลูดขึ้นมาแล้วนี่ปุ๊บ
ปลูกมาใหม่หันไปทิศตะวันออกตะวันออกขึ้นได้ขึ้นได้
อันนี้มันบิดอยู่อย่างนี้ บิดมาอย่างนี้นี่แสดงว่าผิด
ไม่ไม่เป็นไรเอาตัวนี้พระเอก
อืม
เอาพระเอกเป็นหลักไอ้ตัวยอดเนี่ย
อืม
อ๋อยอด
เอายอดยอดเอายอด
ยอดที่ขึ้น
เอายอดเอายอด
เป็นหลัก
อ่าเอาตัวใหญ่เนี่ย
ครับ
ครับไอ้ไอ้นี่ตัวตัวนี้ไม่เป็นไร
อ๋อ
ตัวตัวลูกลูกแยกมันนะตัวแยกมันนะก็ไม่เป็นไรแต่เอาตัวที่ว่าจะสร้างลำต้นต่อไปนี่เป็นเป็นพระเอก
ครับ
ครับ
อืม
เป็นไงครับ นี่นี่คือจุดจุดสำคัญมากเลยครับตัวนี้
ยอดเอายอด ยอด
ถ้าลำต้นบิดหนึ่งไม่โตสองตาย
อืม
ครับมันเป็นไงครับ หลังจากนั้นเราก็เอาดินมาเอาดินมากบครับกบข้างๆกบข้างๆเราทำปุ๋ยข้างข้างนอกนะครับทำปรุงปรุงแล้วก็เรามากบข้างๆส่งใส่กับโดโลไมต์กับแร่เราที่ เตรียมไว้นี่ครับ
กองดินทั้งขางนะกองดินทั้งขางเอาปุ๋ยโล่โล่เห็นน้ำก็กบกบไปนะเอาดินใส่ใส่กบไปนะ
ครับ ครับ สมมุติว่ามันได้ที่แล้ว ได้ที่แล้วเราก็ถอด
จังว่าใช่นี่บอกยังไง
ถอดตัวนี้ครับ
นี่
ถอดตัวนี้ขึ้น
อย่าให้เบ้าแตก
ครับกดกดไว้แล้วก็ค่อยๆขึ้น
อื
ครับ
ม
นี่คือคือคือกันครับกัน กันคือว่าถ้าเราทำเบ้าแตกนี่
กันเบ้าแตก
การเจริญเติบโตมันจะป่วย อย่าห้ามไปปลูกนะครับหุดหลุดมือ หลุดมือแต่ไม่แตกแต่ว่ามันแตกข้างในเหรอครับ
อ่า
มันกระทบแล้ว คือเราอย่าไปพึ่งปลูกเราไปพักก่อน พักให้เข้าเข้าที่สักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ค่อยเอามาลง
ครับ
ครับ มันเป็นงั้นครับข้อข้อห้ามมันนะครับ
ก็ กรณีเบ้าแตกใช่ไหมถึงต้องต้องพัก
ครับผมกรณีเบ้าแตกครับ
อืมต้องพัก
แสดงว่ารากนี่อ่อนไหว
ครับ โอ้ยรากนี่อ่อนมากครับ
<laughs>
<laughs> ช่วงนี้มันกำลังเป็นรากฝอยนะเห็นไหมขาวๆเล็กๆนะครับ
ครับ
เช่นได้นะครับนี่นะ นี่ครับ นี่ขนาดนี้ แตกปุ๊บก็ขาดแล้ว
ห้ามกบนิดต้องมีเหลือไว้ละนิ้ว
นี่นี่ ครับ ครับ
เวลา
สองนิ้ว
นี่เวลากบ
ถือก็อย่ามาถือตรงนี้
อืมเวลากบก็กบ กบอยู่ในระดับนี้นะครับ
ไปทำหล่นที่บ้านพ่อประเทืองได้ความรู้เลย
ให้มันเหลือประมาณเกือบนิ้ว นะครับ
ผมถือ
นี่ให้มันอยู่
อ๋อ
หลุดก็โอ้ยตาย
ระดับนี้ ครับ
ถ้าถ้าแตกต้องไปอนุบาลใหม่ประมาณสองอาทิตย์ถึงเอาไปลง
ครับอยู่ระดับนี้ห้ามกบ ห้ามกบเป็นเด็ดขาด ห้ามกบตรงนี้
นิดอืม
อืม
แล้วก็เราทำเราเราเสริมมาได้ เสริมจากนี้ก็เสริมมาเสริม slope มาให้ได้ แล้วก็เราจะเอาพวกใบไม้แห้ง พวกฟางพวกอะไรมากบ กบบางๆครับ
อืม
คุมตรงโคนเนี่ย
ครับ
นิดหน่อย ไม่ใช่เอาขึ้นครึ่งต้นนะครับ
อืม
ไม่ขึ้นครึ่งต้น เอาแค่พอดีพอดีนะครับ พอได้ว่าถูกความชื้นเก็บความชื้นถูกแดดแล้วก็เผาผลาญให้ตัวนี้มันหมาด ไม่ให้มันเน่าครับ กันเน่า
อืมอืม
ครับ โอเคครับ
ตอนนี้แสดงว่าจบแล้ว
คือบัดต่อไปหลังจากนั้น การให้น้ำเขา ให้น้ำก็พยายามเขาเป็นหนุ่มอยู่เนี่ยพยายามใช้บัวรถครับ
อ๋
บัว
บัวรถเราเนี่ย
ใช้บัวรด
อ
ใช้บัวรถลาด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 นี้ก็ลาดได้ลาดได้
ใช้บัวรดน้ำ
แต่ว่าให้เน้นรอบ
ครับ
รอบข้างๆครับ คือนี่ก็ใส่ได้แต่ว่าอย่าให้แฉะคือบ้านเราที่ตายอย่างบ้านอาจารย์เนี่ยผมไปดูนะเขาทำเป็นหลุม
อืม
ทำเป็นหลุมแล้วก็ไอ้นี่อยู่ในหลุม
อืม
ตายหมดต้นละสี่ร้อยห้าร้อยนะ
น้ำท่วม ตายหมด
ตายหมดเลย ไปดูนะครับ
อ๋อ
ครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเราอย่าไปพรวนดิน
ห้ามพรวนดิน
ครับห้ามพรวนดินเวลาหญ้าขึ้นมาเยอะๆมันหนาแน่นเราก็ดึงออก
จะไป
ดึงออกหรือตัดออก
ตัด ถ้ามันหนามากก็ดึงออก
ครับ
ดึงออกค่อยๆดึงออกอย่าไปอย่าเอาไปอันนั้นไปอันนั้นพวกพรวนดินแล้วถอนหญ้านี่ไม่ได้
อืม
ตัดได้ถอนได้ ถ้ามันหนามากเกินไปเราจะเอาออกสักหน่อยเนี่ยก็ได้ หรือไม่ออกเลยก็ได้
ครับ
ครับ แต่เราแต่เราต้องตัดนะครับ
เอา
กระเทือนรากถ้าไป
ลำไร
ครับ
พวนกระเทือนราก
นิดหน่อยให้มัน
คือรากฝอยเขาอยู่เนี่ยอยู่ข้างบนเลยตัวเนี่ยต้นกินอาหารเนี่ยตระกูลของทุเรียนเนี่ยครับ
อืมอืม
เขาถึงว่าเลี้ยงยากอะนะเขาก็ว่าดูแล
อ๋อเขากิน
ถ้า
ยาก
อาหาร
ถ้ารู้หลักการนี่
ไม่ไม่ยากนะครับถ้าเข้าใจ
ถ้ารู้หลักการไม่
รอด
อืม
ครับ ถ้ารู้หลักการรอด
แสดงว่าเวลาเวลาเราให้ปุ๋ยเราก็ไม่ต้องไปพรวนดินไว้โรยรอบๆโคน
ไม่ต้องไม่ต้อง
ห้ามรอบอย่างเดียว
โรยเฉย
ห้ามแตะเลย
อืม
ถ้ามันหนาอยากถอนยากก็ค่อยๆถอนค่อยๆดึงออก
ครับ
ไม่ใช่กอใหญ่เอาออกหมดเลยนะไม่ใช่
อืม
ค่อยๆดึงออกนะครับ ถ้ามันเป็นกอใหญ่เราจะออกหมดทั้งกอนี่ไม่ได้ผลกระทบแน่นอน
เออ
ครับนะครับ
พอมีหญ้าต้นกอใหญ่ๆแล้วเราก็จะดึงออกเลย
เออใช่
อ่านั่นน่ะนั่นนะครับ
ไม่ต้องตัดตัดก็ได้
ไม่ได้
อย่างนั้นครับ
เอากรรไกรตัด ตัดหญ้านะครับ
เวลาแตกใบอ่อนก็ห้ามใส่ปุ๋ยด้วย
แล้วแล้ววิธีการใส่ปุ๋ยก็ถ้าเรากรณีอย่างนี้
อืม
อย่าเพิ่งไปใส่
อืม
อืม
ให้มันหมาดให้เขาใบยอดหมาดก่อนค่อยใส่ปุ๋ย แล้วก็ ที่รอดมานะครับ ที่รอดมาคือกลุ่มเคมีนี่ไม่ไม่ไม่ห้ามเลย
ห้ามใส่สารเคมี
อ๋อ
ครับคือยาฆ่าหญ้าแถวที่ว่าใกล้ๆในสวนเราเนี่ยห้ามฉีดพวกยาฆ่าหญ้าเคมี
แสดงว่ากระทบกระเทือนรากหมด ถ้ายาเคมี
คือมันมาปุ๊บมันโดนเลย
มันดูดราก
อืม
สมมุติว่าข้างบนเนี่ยบนบนใกล้ๆไร่เราเนี่ยเขามีป่ายางพารา
ดูดเข้าไปกิน ตาย
ป่ายางพาราและยาป่ายางพาราถ้าน้ำไหลจากยางพารามาผ่านสวนเราเนี่ยตายหมด
โอ้
ถ้าเขาใช้เคมีนะถ้าเขาไม่ใช้เคมีไม่เป็นไร
แสดงว่า อืม
นี่ผลกระทบเคมีเกี่ยวกลุ่มเคมีพวกปุ๋ยเคมีนี่ใส่ได้แต่ตายหมด ลองดูนะลองดู ต้นนี้ใส่เคมีต้นนี้ไม่ใส่เคมีอย่างที่ผมว่าเปรียบเทียบกัน
อืม
นั่นแหละพืชมันจะจะตอบโจทย์ ให้เราเห็นว่าเออสังเกตว่าใส่กลุ่มเคมีผลกระทบเป็นยังไงไม่ใส่เคมีมันจะเป็นยังไง คือให้พืชเป็นคนตอบโจทย์นะครับดูแลครับ
ครับ
นี่เอาทำแบบนี้รอดครับ
อืม
ถ้านอกเหนือจากกติกาพวกนี้ตายหมด
แล้วต้นขนาดนี้กี่ปีกี่เดือนถึงจะได้กินลูกคะ
ครับ ปีที่สี่ได้กินหมดครับ
อืม
อันนี้หมายถึงเสียบยอดใช่ไหมครับ
ครับ ถ้าถ้ากลุ่มนี้ถ้ากลุ่มนี้ปีที่สี่เนี่ยเตรียมรับเลยเตรียมรับหมากผลเลย
ไม่ใช่ เออ
แต่ถ้าเวลามันออกหมากมา เราไม่ควรปีแรกไม่ควรให้เกินสามลูก
อ๋อ
ถ้ามันมีสิบลูกยี่สิบลูกเนี่ยเราก็ออกหมด
ก็ต้องเอาออก
ครับให้ให้เหลือสามลูกครับ
บอกก่อน เลี้ยงก่อน
อืม
แล้วแล้วต้นที่มาเป็นนี่พูดให้ฟังหน่อย อย่างดีต้องกี่ปี
นี่
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ที่ที่เราไปซื้อมามันตายนะครับ
อ๋อ
ที่มันซื้อมา
ตาตา
คือ
มาฟังว่าต้นที่จะมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้นี่
คือคือ คือต้นพันธุ์เนี่ย
เออ
ต้นพันธุ์เนี่ยมันต้องที่เขาจะเอามาเพาะนี่เป็นเป็นสายพันธุ์ที่มันหาอาหารเก่ง
อืม
อืม
ครับไอ้ที่เขาขายเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบอยู่เนี่ยนะเขาก็
ข้างทาง
เขาก็แล้วแต่เพราะว่าเขาขาย
เออ
นั่นนะ
ไม่ว่ากันมาดี
คือคือเราเนี่ยที่เราทำเนี่ยเป็นโครงการส่งเสริมเรามาดูแล
อืม
แม้สมาชิกปลูกสองต้นสามต้นนี่เราไปสนับสนุนส่งเสริม
ครับ
ไปดูแลไปให้ความรู้ไปดูให้ครับ
ทีนี้ที่ว่า เหมาะที่สุดที่จะเอามาทำพันธุ์เนี่ย คือต้นมันสิบปีอะไร
อ๋อเมล็ด
ต้น ต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มา
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไป
เมล็ดเมล็ดที่จะมาทำพันธุ์เนี่ย
ต้องอายุสิบปี
ครับ ต้องสิบปีสิบห้าปีครับ
ถึงจะมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้
อืม
เม็ดมันเอามาเพาะเนี่ย
ถ้าสมมุติว่า
เม็ดทุเรียน
เอ่อปลูกไปได้สักห้าปีมันเป็นลูกเนี่ยเอามาทำพันธุ์ไม่ดี
ไม่ดีต้องสิบห้า
ไม่ดีครับ
สิบ
ปี
ทำได้แต่มันไม่แข็งแรง
ปีขึ้น
อืม
ต้องสิบปีขึ้น
สมมุติว่าเขาปลูกอย่างนี้ประกันสี่ปีเป็นลูกไอ้นั่นอาจจะแปดปีสิบปีหรือเผลอๆไม่เป็นลูกเลย
อืม
มันเป็นงั้นครับ คือตัวเนี่ยคือตัวประกันคือปีปีที่สี่เห็นผลแน่นอน นะครับ เราสังเกตเลยว่าที่เราไปซื้อมาเขาโดยที่ว่าเขาไม่ได้เพาะมาจากกลุ่มที่เขาทำเขารับประกันนะครับ
อืม ครับ
นั่นแหละมันมันทำไมมันไม่โตทำมันมันมัน
พอลงจากต้นแล้ว
ฮะ
ไม่ได้ผลนะ
อยู่สวนลงจากต้นแล้ว
มันเป็นไงครับ
ครับ
ยังนะ
อยู่สวนลงจากต้นแล้ว
โอ้แปดต้นล่ะ
โอ้
มันเป็นไงครับ
สิลงอีกอยู่
ห้ามใส่เคมีด้วยครับอยากให้มันรอดห้ามเป็นเด็ดขาด
อืม อืม
สารเคมีอย่าใส่
ใส่กลุ่มกลุ่มไหนก็แล้วแต่ที่เป็นแร่ธรรมชาติเป็นโดโลไมต์เป็นอะไรกลุ่มนี้นะครับ
อืม
หรือถ้าเป็นขี้วัวขี้ควายเราทำแบบโบราณเผา
เอาซะก่อน
อืม
เผาแบบเราไปเยี่ยวใส่เห็นบ่ครับแต่ก่อนเนี่ย
อืม
แม่เข้าคือว่าสมมติว่าเพิ่น
ถ้า
พ่อหมอเรามักทุเรียนนะคะ
สิใส่พริกเพิ่นเอาขี้ไก่ไปเผานะครับ
พาพี่น้องเรียนรู้การปลูกทุเรียนไปนำ
เอาขี้งัวไปเผาให้มันสุกนะ
อืม
เอามาโรยนี่สุดยอดเลยนะแต่ให้เผานะให้มันเป็นขี้ฝุ่นนะนะ
ครับ
นั่นแหละสุดยอดเลยครับ
อืม
ตัวนั้นนะ คือข้อห้ามเนี่ยคือว่าเราเอามาพวกขี้มาเราไม่ได้ตากไม่ได้อบมันไม่ได้เชื้อรามัน
อืม
เชื้อรามันไม่ตายมันโอกาสเป็นเชื้อราสูงครับ ของอาจารย์นี่ก็ใส่ใส่ที่อยู่เนี่ยที่ผมไปดูแล้วโอ้ยสุดหลายหลายหมื่น
อืม
หลายหมื่นทั้งลองกองทั้งมังคุดทั้งทุเรียน แกลงเยอะหมดหลายหมื่นตายหมดไม่รอด
โอ้
อืม
ตายหมด
ตายหมดเลย
ระยะ
ตายหมดไม่เหลือครับ
จานไหนครับ
ต้น
โอเค
นี่ได้อยู่ข้างบ้าน
อาจารย์อะไรเนาะอยู่ตรงนี้
ง่ายๆนะครับ
ข้างบ้านแม่น้ำเพชรน่ะ
ระยะการ
แค่นี้
เห็นบ่ที่เพิ่น
ให้น้ำล่ะพ่อ
ให้น้ำครับให้น้ำเออลืม
ระยะการให้น้ำ
เฮ็ดไอ้
ไปให้น้ำครับ
อืม
สปริงเกอร์
การให้น้ำ
อ๋อบ่แม่น เพิ่นนำไม้ไผ่
กี่
การ
เฮ็ด
วัน
ให้น้ำ
ข้านเฮ็ดหยังมันนะเฮ็ดเฮ็ด
สมมุติว่าตอนเช้านี่แหละ
อืม
ให้มันไตเห็นบ่เพิ่นปลูก
โมงสองโมงแดดออกมาเนี่ย
ปลูกหยังปลูก
อืม
เราก็มาปลด
ปลูกบักไอ้
ให้ให้ให้แดดออก
ให้ทุกวัน
อิหยังเขาเอิ้น
ก่อนเนาะ
ครับนั่นแหละตอนเช้านี่แหละเราก็
ค่อยรดน้ำ
ให้ให้น้ำอย่าไปใส่ถังมาเทโจกเลย
ขี่รถไปก็เห็น
เราใช้บัวรดน่ะ
ใส่บัวเลย
อืม
ใช้บัวราดรอบๆเอาเอาตัวนี้ก็ใส่ได้แต่ไม่มากใส่ยังไงมันก็
บ้านอาจารย์ที่บ้าน
มันบ่แม่น
ออกอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ไม่เป็นหลุมเนาะ
บ้านทางใน
การระบายมันมีอยู่แล้วการ
วังไทย
นี่อยู่เส้น
ถ่ายเทของมัน
อยู่บ่
ทางเส้นใหญ่นี่แหละเส้นตรงข้ามบ้าน
นะครับ แล้วก็การ
ตรงข้ามบ้านไอ้ของอโศกอยู่มุมที่จะเลี้ยวเข้าซอยเคียงมูลเห็นไหม
ตอนเช้า เราเราให้แล้ว เราก็ดูอาการช่วงบ่ายสามโมง
แต่ว่าอยู่ฝั่งโน้น อยู่ฝั่งโน้น
บ่ายสามโมงถึงสี่โมงนะ
โอ้ยบ่แม่นบ้านหมอต้นหมอชุบอยู่บ่
ว่ามันแห้งไหม ถ้ามันหมาดๆอยู่
เห็นเพิ่
ซีแมนมา
ก็ไม่ต้องไม่
นเฮ็ด
จังเลย
ต้องให้เขา
เพิ่นเงินหลายเออ
เพิ่นเฮ็ดข้าง เพิ่นเฮ็ดข้างขึ้นไป
คือให้สองอย่างสองเวลาครับ
แสดงว่าวันหนึ่งต้องสองเวลา
ยาวๆเป็นปลูกบักฟักบักแฟง
ครับผม
ใช่ไหม
ให้
บักหยัง
ครับเห็นมากครับ
ประมาณเท่าไหร่
บ้านเอเอ้ยบ้านต้นกับ
ให้ประมาณสัก
บัวหนึ่งพอไหม
บ้านชุบ ที่พี่เขาพูด
ที่ว่าบ้าน
บัวขนาดเออ
ทำไปแล้ว
ผมว่า
จรูนไปดูให้
ประมาณต้นขนาดนี้ประมาณสองลิตร
ตายไปหลายตัว
ไปปลูกไปปลูกทุเรียน
สอง
อ๋อ
ให้
ลิตรอ๋อก็นิดเดียวนะครับ
ครับประมาณสองลิตรเทราดเนี่ยเทราดรอบๆแล้วก็ดูอาการเขาช่วงบ่ายดิน
ไม่ใช่ไม่ทางนี้ทางนี้ ถนนเนี่ย ถนนเส้นนี้แหละ
บ้านต้นบ้านชุบหรือเปล่า
หมาดๆช่วงสามโมงถึงสี่โมงเย็นน่ะ
ที่เป็นทำเป็น
นั่นแหละถ้ามัน หมาดอยู่ก็ไม่ต้อง
ไอ้เฮ็ดข้างนะข้าง
ครับ
ครับก็พรุ่ง
เออนั่นแหละ
ไม้ไผ่ยาวๆไป
นี้เช้าก็มาตามวงรอบก็ทำเหมือนเดิม
แม่นแม่นทางลงไป
นั่นแหละครับ
นี่ละ
แล้วก็ดูอาการว่าสมมุติ
บ่อน้ำบ่
บ่นี่นี่เส้นเส้นนี้ละเส้นนี่กลางมุมไหนนี่
ว่าเออวันหลังมาเออมันเริ่มดินเริ่มกินน้ำมากแล้ว
ไม่ก็ทาง
เราก็
เส้นนี้
แยกลงไปเอาน้ำ
เพิ่มขึ้นเป็นสามลิตร ก็ไม่เสียหาย
อ๋อ
นะบ้าน
เราเราไม่ตายตัวครับเราเอาสังเกต
แม่นแม่นนั่นแหละนั่นแหละแถวๆ
น้ำซับ
พื้นเป็นหลักครับ
นั่นแหละ อันนี้ซอยเคียงมูลเนาะ
ก็คอยสังเกตดูนะครับ
ครับแล้วก็
ครับบ้านต้น
นี่
การ
บ้านซับ
นี่ซอย
การทำ
ไอ้
เคียงมูล
ร่มให้เขา
บ้านต้นบ้านชุบ
ถ้าอายุขนาดนี้ต้องทำ
เออแม่นอยู่ข้างๆ
เห็นมัน
ร่มให้เขา
อ้อมผาพุ่นนะ
ถ้าป่าอย่างนี้ทำไหมครับ
เออแม่นแม่นแม่น
ผายาง
ผมว่า
ประมาณนี้
นั่นแหละนั่นแหละ
ผมว่าไม่เท่าไหร่ตัวนี้ของคุณแม่เนี่ยไม่เท่าไหร่
ถ้าถ้าไม่แดดมากนี่ก็ไม่ต้องทำร่ม
ครับ นั่นแหละคือคือถ้าเป็นไร่เนาะเขาเป็นไร่เป็นแปลงมันแดดเต็มๆนะ มันไม่ มันไม่เป็นลักษณะนี้
อืม
นั่นนะ พอทำร่มให้เขาทำร่มลักษณะคือว่า
บ่ได้รับแสงอาทิตย์
ขึ้นมาสี่โมง นี่ทำอย่างนี้สี่โมงให้หมดแสง ทำหลังคานี่กาว่าสี่โมงให้เขาได้รับร่ม
อ๋อ ครับก็ให้สูงสูงสูงนี่หน่อย
มาทางนี้ ครับสูงนิดหน่อยแต่ว่าแต่ว่าคือว่าสี่โมงปั๊บนี่ให้เขาอยู่ในร่ม
สูงกว่าต้นมันหน่อย อ๋อ
สี่โมงเช้าหรือสี่โมงเย็น
สี่โมงเช้า
อืม
สามโมงบ่ายสามโมงให้เขาได้รับแสง
อืม
อ๋อ
คือร่มมาจาก
ก็ดูทิศทางของแสงเอาเนาะ
เออเนี่ยแหละเดี๋ยวเขาแสงมาอย่างนี้เราก็ทำอย่างนี้
สี่โมงให้มันทะแยงมาก็ให้ปิดพอดี
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้ก็บ่ายสามปุ๊บก็
อืม
ครับ
ตะวันลงปุ๊บมันก็จะสาดเข้ามารับแสง
รับแสง ครับ
วันหน้ามีจะให้
นี่คือสูตรรอดครับ สูตรรอดที่ว่าสติงเกอร์ให้มันเนี่ยก็ให้เป็นเวลา ให้อย่างนี้แหละครับ เป็นเวลา
เออ
นั่นนะไม่ใช่ให้ทุกวันตลอดด้วยไม่ใช่ ให้โอกาสเขาลากเขาเดินให้มันดินมันหมาดนะครับ จะแฉะทุกวันนี่ตายแฉะตลอดนี่ตายครับ
ครับ
เป็น
ย่าน
มีมี
เชื้อรา
ย่านแต่บ่งามเลย
มีมีเบอร์โทรบ่คะคันเพิ่นสนใจนี่
มี มีครับมี
เออแจกเบอร์โทร
ครับ ไอ้ ไอ้พี่น้องครับคือการที่ปลูกทุเรียนที่จะรอดได้นี่คือคือเราได้คุยไปเมื่อกี้นะครับ ถ้าพี่น้องสนใจก็โทรมาที่ผมร้อยตรีจรุนดอกบัว หมายเลข ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก สอง เก้า สอง ศูนย์ ห้า ครับ
อืม
ส่งซ้ำ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก สอง เก้า สอง ศูนย์ ห้า ครับ
ค่ะ
สามารถติดต่อได้แล้วก็ให้คำแนะนำ หรือไปให้บริการพี่น้องส่งเสริมพี่น้องแนะนำ ถึงไร่เลยครับ ไปสอนให้ปฏิบัติว่าการที่จะรอดเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ เอา ยังไงเราก็ให้พี่น้องรอดก่อนครับ มาช่วยกันนะครับนะ ได้เลยครับไม่ต้องเกรงใจครับ สามารถติดต่อได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เออขอบคุณครับ
ครับ
โอ้สุดยอด